甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里。
你好
你好สวัสดีครับ GOODTASTE by Dr.Watcharasak ครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่ภัตตาคารเจียช่งเฮงคร
เจียท่งเฮงค่ะเป็นร้านของครอบครัวเรานะคะทุกเทศกาลเราจะพากันมารวมกันที่นี่
ับ อืม อืมนี่เราเป็นครอบครัวใหญ่
เป็นวันรวม
ใช่
เลยเนาะ
ญาติค่ะ
ใช่เป็นวันรวมญาติของเรา
อืม เปิดมานานแล้วเนาะพี่แอร์เนาะ
ค่ะตั้งแต่ 2,500 ค่ะ
โอ้ตอนนี้60กว่าปีแล้ว
64 ปีละ
64ปีแล้ว
ค่ะพี่เป็นเจนที่2แล้วค่ะพี่บอกไว้ก่อนค่ะ
อ๋อไม่ใช่เจนหนึ่งกะ อ๋อเจนที่2แล้วอันนี้เจนที่ 3
ค่ะค่ะเจนที่ 3
ค่ะ
เป็นหลานพี่แอร์อีกอะ
นะ
<laughs> วันนี้
แล้ววันนี้พี่พาพี่ออยมาด้วยวันนี้
พี่ อ๋อ
จะเห็นว่าชุดสวยๆที่พวกเราใส่เนี่ยนะคะ
เป็นผู้ใช่ใช่เป็นชุดที่เราใส่นะคะ
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเลย
ใช่ ใช่ต้องให้น้องออยแนะนำร้านนะคะ
อ่า
ค่ะ ชุดสวยๆจาก Arif Studio ค่ะ
ค่ะ
อลิสสตูดิโอ
อลิสสตูดิโอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวยมากเลยเนาะวันนี้
ค่ะอยู่แถวไหนนะคะน้องออย
อยู่ตรงสถานีรถไฟค่ะ อยู่ตรงโรงแรมบอสโฮเทล
อืม อ
โอเคค่ะ
ื ม
ค่ะมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ถ้าใครมาถามว่าร้านอาหารจีนเชียงใหม่เนี่ยที่แรกต้องเป็นเจียโช่งเฮง
ครับวันนี้ อ่านเลยเนาะ อืม
ที่ทุกคน
เจียช่องเอง
ใช่
ใช่ค่ะที่ทุกคนจะนึกถึงก็คือเจียทงเฮง
ใช่ใช่
ที่นี่เป็นสาขาที่2
ใช่สาขาที่สอง
ใช่ค่ะ
สาขาแรกอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ไนท์บาซ่าค่ะ
ในมาซ่าเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปทานอาหารอร่อยๆกันที่ห้อง VIP ของเราเลยเนาะ
คร
ครัับ
บ
獨自在山坡。
อ้าวทุกคนอาหารมาหมดแล้ว วันนี้เฮียนะสั่งมาทั้งหมด
โอ้
8 อย่างเป็นอาหารมงคลสำหรับ
ตรุษจีน
ตรุษจีนงานของเรา
แปดอย่างเลยของคาวเนาะ
ใช่ เมนูแรก
อะไร
อะไรเอ่ย
หมูค่ะ
ไม่รับมุกเลยไม่ตอบเลย้อุ้ย
โอ รับมุก <laughs> หมูหัน
หมูหันใช
จากประเทศ
่ ฮ่องกง
ฮ่องกงเป็นสูตรฮ่องกง
ที่นี่สูตรฮ่องกงเลยนะคะเนี่ย
อ๋อเป็นสูตรฮ่องกงเลย
คือเวลาทานเนี่ยเราต้องทานพร้อมทั้งเนื้อทั้งหนังเพราะว่าเขาจะหมักไว้เนาะแล้วระหว่างหนังกับเนื้อเนี่ยมันจะมีเครื่องเทศอยู่
อืม อืม อ
เวลาทานืเนี่ยจะกรุบกรอบกรุบกรอบ
ม
จะหอม
เห็นภาพเปล่า
ไม่เห็น
มา
นึกไม่ออก
เนี่ยให้เฮียทานกล่องเป็นหมูเนี่ยค่ะเนี่ยืดูเครื่องเทศดูนี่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 
อ ม อื ม
ความบางของเขาคือมันไม่มีมันนะ
คือมันกำลังโตเนาะ
ไม่คนที่ว่ากลัวอ้วนเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มี แล้วเขาต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊ว
เออ
หิวอ่ะ
หวาน
ปุ้น
ซีอิ๊วหวานมา
อืม
น้ำจิ้มหวานเดี๋ยวให้เฮียลองก่อนเนาะ
ได
ก็เก้รงใจทุกคนก็เดี๋ยวให้เฮียลองก่อน
นี่เป็นเครื่องเทศสูตรเฉพาะของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เฉพาะเครื่องเทศของเขาเลย
อื มอ๋อนึกว่าจะป้อน
โอ้โห โอ้โห
น้ำลายสอ
หมูกรอบนี่ชิดซ้ายไปเลย
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
อื
ประมาณนั้นอ่ะจิ้มมาจิ้ม
ม
อันนี้สำหรับน้องออยเลยสำหรับแขกรับเชิญของพี่เลย
โอ้โห
อะไรเอ่ย
คากิ
โอ้โห
คากิค่ะ
นี่ แกล้งแกล้งหมวยเล็ก
คากินี่คือเป็น
น่ะ แกล้งหมวยเล็กเอาจริงอ่ะ
รักมาก
รักมาก
ไอ้น้องออย
หนังมันกรอบเนาะแล้วตัวเนื้อข้างในมันก็นุ่ม
โอเค ใช่เป็นไง
แล้วมีกลิ่นเครื่องเทศที่พี่แอร์บอกเลยอะ
ใช่ใช่ วันนี้สวย
วันนี้พูดดี พูดจาดี
<laughs> พูดจาดีอนุญาตให้กินหมูทั้งตัวเลย
เย้แน่นอนเมนูต่อไปนะคะเป็นลิ้นเป็ดพะโล้นะคะจะเป็นส่วนของลิ้นอย่างเดียวเลยนะคะตัวนี้นะคะเขาจะหมักกับืน้ำซอสเขาหมักไว้เป็นคืนเลยนะตัวเนี้ยมันจะได้เข้าเนื้อ
อืม อ ม อื ม อืม
แล้วกินกับผัก
ดูท่าทางรสชาติกลมกล่อมมาก
ใช่ใช่
ทานกับผัก
เวลาทานเนี่ย ถ้าคนที่ชอบเผ็ดหรือชอบเนี่ยก็ชอบทานกับน้ำจิ้มไอตัวพริกก็ได้ที่เขาพริกเผาให้ก็ได้
อ
แล้วเวลาทานอย่างเงี้ยนะ
ื ม แล้วมันในลิ้นมันมีอะไรอ่ะ
มันกรุบกรอบมากเลย
มันมีกระดูกอ่อนอยู่ในนั้น
มีกระดูกอ่อน
เอาหมอจิมต้องลอง
อ๋อ
ลองชิมลองชิมหมูชิมลองชิมลองชิมดู
ลองชิมเนาะ
คือเขากันหมักเขาอาจจะได้เข้ารสมากเลย
อืม
อร่อย มาทุกคนชิมน้องออยจ๋าอ้าว
อ
อ่าเน้นฉันคีบให้น้อง
ื
อ้าว
ม เครื่องพะโล้มันดีดีเนาะ
จริง เป็นไง
อืม
อืม
อร่อย
อืม
อืม
ตายยัง
ครบรสไม่เค็ม
อืม
ไม่เค็มนะ
เนาะเนาะ
อืม
อืม
มันหนุบหนุบนะ
อืม
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งเนาะที่เขาว่าต้องสั่ง
ค่ะ
กุ้งทอดครีมสลัด
ค่ะ
นี่แบบกุ้งตัวโตเต็มคำมากเลยอ่ะ
ตัวโตโต
อืมโอ้
ให้ทั้งหมด10ตัวครับทุกคน
อ
นี่มีผักด้วยเนาะแบบแก้เลี่ยนเลย
ืม อืม
แก้
ใช่เดินน้ำด้วยแล้วสลัดอือหือ
อันนี้เป็นน้ำสลัดของเขาเนาะ ต้องคำเดียวหมดไหม
ต้องคำเดียว
ต้องคำเดียว
คำเดียวอืม
ใช่
มีหวังจุกค่ะ
สด
อืม
อร่อย
อืม
เหมือนแบบว่า
อืม
น็อกกุ้งแกะกินทอดเลยอ่ะ
อืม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 
อร่อยจริงๆครับทุกคน
ครับ
ค่ะ
อันนี้เมนูของจู พิเศษนะ
อะอย่าง
เห็ดหูหนูผัดไข่เหมือนธรรมดาแต่รสชาตินี้แบบไม่ธรรมดาพูดเลยเพราะว่ากินบ่อย
อ๋อ อืม
สำหรับเด็กกิน
อืม
อืม
เมนูเด็ด
บอกแล้ว
เมนูดอก
ไม่ต้องเผ็ดเด็กกินได้
อืม
อืม หมายถึงตัวเอง <laughs> คือแบบมันเป็นเห็ดแบบทั่วไปเนาะ
<laughs>
อืม
แต่เขาเอามาปรุงมาผัด
อืม ใช่
ใช่เขาใส่ซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
เข้ากันใช่ใช่
อืม
แค่ไอเนี่ย
มันจะมีความหอมของซอส
ใช่
อืม
อืม
แล้วหอมของกลิ่นไหม้กระทะเล็กๆกับตี
กลิ่นกระทะออกมา
อืมเอาไปทำเองนี่อาจจะไม่ได้อย่างนี้เนาะต้องมาทานที่เจียท่งเฮงเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ลองทานแล้วไม่ได้เหมือนกัน
มันก็จะแบบแปลกๆเนาะอืม
ใช่ใช่เพราะเป็นเมนูที่ประจำอยู่แล้ว
อื
ถ้าทำจมูกมานี่ต้องระวังกินโอ้กลิ่นหอมเตะจมูกจมูก
ม ทำไม อ๋อเบลเลย
ใช่
เออได้ไปหาหมอไหม
ขาห่างขา
ขาหาน
ขา
ห่าง
เอ้ยลดระดับเลย
หา ขาหาเลยนะ
ขาห่านอบบะหมี่
เออ
อ
นี่ตักมาตอืนนี้ได้แต่บะหมี่
ม อืมถ้ามาตอนแรกๆนี่บะหมี่อยู่ข้างบน
<laughs>
ใช
เนาะเมื่อ่กี้ต้องให้พนักงานเขาช่วย
อ่า ฮะ ใช่
ใช่เพราะว่ามันมีเทคนิคของเขา
อ
อ่าฮะ
เราทำเองไม่ได้ไม่งั้นกล้ามเราขึ้นแน่นอน
ื ม
ครับ
อืมเขาบอกว่าตรงนี้มีคอลลาเจนเนาะ
ใช่เป็นคอลลาเจนธรรมชาติไม่ต้องไปกินพวกอาหาร
อืมอืมอืม
อืม
เสริมก็ได้
นี่ก็สกัดแล้วก็ใส่เข็มฉีดเลยได้ไหม
ก็เอามาฟาดหน้าปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> คอลลาเจนขึ้นเลยอีกอ่ะอ๋อ
อันนั้นเอาตีนฟาดหน้าเลยค่ะเอาตีนฟาดหน้าไปเลยค่ะ
นี่ต้องบอกเลยนะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ingredient เนาะที่เขามาทำเมนูเนี้ยมันเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
หายาก
พิเศษเลยใช่ใช่
มันเป็นขาห่านเนาะไม่ใช่ขาเป็ดเนาะเป็นขาห่าน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมลอง
ตัวนี้เขาจะ
อืม
ชิมเข้าไป
มีความกรุบ นุ่ม
หอมหอมเครื่องเทศเข้ามาก่อน
คือ
แล้วมันจะ
อืม
เขาคลุกคลุกอืม
มีความมัน
อ
คลุกเคลือบเส้นไปืเลยอ่ะตัว
ม
ๆใช่
เนี้ยอืม
แล้วแบบว่านี่คือเขาเลาะมาแล้วหรือเราต้องยังมีกระดูกอยู่ครับ
มันต้องมีกระดูกให้เราดูดนิดนึง
อ๋ออื
อืมอืม
ม
อร่อย
อร่อยเนาะ
ใช่
ใช่
กลมกล่อมนะคะ
ค่ะ
ต้องสั่ง
กลมกล่อมเส้นหมี่เป็นยังไงบ้าง
เส้นหมี่นุ่ม
นุ่ม
อร่อยทุกวันกำลังดีไม่เละ
คือแบบซอสมันเข้าไปซึมในเส้น
ใช่
ใช่
บะหมี่เนาะ
ใช่ครับ
อื
มันมันมันเลยไงออกมัน
ม
เดี๋ยวจะรูดให้ดู
มันเกล็บๆนะ
อืม
โอ้ลูกเสาเหรอ
หลุดออกมาเลย
กระดูกเออ
ผ่านมาหลายเมนูนะคะ อันนี้ต้องตัดเลี่ยนด้วยอันนี้นะคะ
อ
อะไรนะพี่
ื
ปลายวนโป้ยเจียงจื้อ
ม
ค่ะ
ค่ะ
น้ำซุป
น้ำซุปเขาบอกว่าเป็นยังไงเค็มเปรี้ยว
เปรี้ยวเค็มค่ะคือรสชาติตรงนี้จะมีความกลมกล่อมมาก
ขอลองค่ะขอลองขอลองเขาบอกว่าตัดเลี่ยนแล้วก็
อืม
ซดแบบคล่องคอ
อือหือ เป็นไงคะไม่ติดคอเลยใช่ไหมคล่องเลย
ไปถึงหลักสี่แล้วใช่ไหม
คล่องเลยค่ะคล่องไปทุกขดเลยค่ะตอนนี้
<laughs> นึกว่าไปถึงหลักสี่ละ
ดี
รสชาติเป็นไงครับพี่ออย
ช่วย ช่วยตัดเลี่ยนดีเพราะว่ามีออืกเปรี้ยว
อ ม
ใช่ไหมคะ
อ
ค่ะใ
ื
แล้ว
ช่
ม
ลองชิมเนื้อปลาสิคะ
เนื้อปลานะคะเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวพี่
ชิม
อืม
ทำให้น้องออยคนสวยเดี๋ยวเฮียทำให้
อ่าไอเฮีย
โอ้ไม่
จ้า
น่าเชื่อนะว่าอาหารจีนไม่ได้จืดอย่างเดียวเนาะ
อ๋
อ่าฮะ
ไม่ไม่มีจืดค่ะ
อ
มีแซ่บ
อันนี้มันจะกลมกล่อม
ใช่
กลมกล่อม
คือตัวนี้จะตัดเลี่ยนนะคะ
แล้วก็ ไม่เลี่ยน
อื
รสชาติก็จะกลมกล่อม
ใช่ใช่
ม
อ่า
อืม
ทุกคนลุ้นมากนะคะตอนนี้
ขอชิม
เออเอาตัวเองกินหูหมูไปเอาตัวเองกินหูหมู
ลุ้นค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะ อันนี้เนื้อปลา
กำลังลุ้นปลาอยู่ค่ะ
อันนี้ปลาเขาต้องทอดก่อนไหมมันมีความแบบเป็นเหมือนกรอบ
ใช่ใช่ก็จะทอดมาก่อน
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไง
ๆอืม
อืม
ขอบอกเลยนะคะว่าดิฉันนะกลืนน้ำตา
อร่อยอ่ะ อร่อย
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 อันนี้ต้อง
ใช่ไหม
แล้วใช่ไหม
สั่งใช่
ไม่สั่งไม่ได้เลยนะคะเมนูนี้
ใช่ อร่อย
ก็บอก
คือมัน
มาก
แล้วไงต้องเชื่อใจเฮีย
คือมันเป็นปลา เป็นปลาทอดก่อน
เออ
แล้วค่อยมาต้ม
ใช่เขาทอด
เอามาทอดก่อน
ใช่ใช่
ก่อน
ค่ะแล้วก็เอา
ให้กรอบ
อืม
อ
กรอบ
ค่ะ
ื
ใช่
ม
ต่อไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นปลาฉิกคักนะคะนึ่งเกี่ยมบวยอะค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าห้ามพลาดในการสั่งนะคะ
โอ้
เพราะว่ามันจะมีความกลมกล่อมของรสชาติแล้วก็ตัวเนื้อปลาเนี่ยค่ะมันจะมีความมัน <laughs>
เดี๋ยวเฮียทำให้เดี๋ยวเฮียทำให้
มัน
เดี๋ยวเฮียทำให้
เขาก็รออยู่ตั้งนาน
เหรอ
ทำเป็นเขี่ยไปงั้นแหละ
ใช่ ถูกแหม
รอกหนังมันออกก่อนนะเรารืบหนังออก
รู้ใจจริงๆเลย
ไม่รู้
เออต้อง
ก่อน
เรื่องโอเค
ต้องลืบหนังก่อนนะคะ
อ่าฮะแกะตัว
อืม
แต่เวลาทานนะคะ
กลาง
โอ
สำหรับปล้าตัวนี้เนี่ยค่ะก็คือจะต้องระวังก้างนิดนึงนะคะ
อืม
คือแค่นั้นเอง
แต่เนื้อปลาเขาอร่อยแค่
แต่
ค่ะแต่เนื้อปลาเขา
นั้นเอง
อร่อย
เออ
จะอร่อยใช่
แต่ก้างก็ยังเป็นก้างใหญ่อยู่
อืม
อ่าฮะ
ก้างยาวๆเห็นชัดอยู่
ดูจากหน้าตามันน่ากินมากเลยเนาะ
อืม
น่ากินนะคะเห็นไหมคะ
อืม อืม
อืม
ใช
อืม่ อ่าม หอม
อื
อืม
ม
มันจะมีความหนึบค่ะ
อ
อื
หนึบืนุ่ม
ม
ม
มัน
อืม
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า ทานอย่างมีสติก้างจะได้ไม่ติดคอ
สายธรรมะครับ
ชื่อมันแปลกๆดีเนาะมันต้องมาที่เจี่ยท่งเฮงเลยใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
อืมอื่ม
ทีนี้เราก็จะมาชิมในส่วนของเป็ดปักกิ่งนะคะ
อื มคืออาหารจีนนี่เขาเก่งเรื่องเป็ดเนาะ
ใช
ใช่
คือถ้าทำไม่ได้นี่คือมันไม่อร่อยเลยเนาะ
่ ใช
ใช่ใช่
ใช่ใช่
่
อืม
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ
อ่า
ค่ะ
พี่ออยห่อเลย
เชิญ
ยอดมากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อื
กินแล้วอารมณ์เหมือนปอเปี๊ยะเลยอ่ะเนาะ
ม
เออถ้าถูกใจเดี๋ยวเฮียพามาอีก
เนี่ยค่ะ
เด็กๆต้องชอบอันเนี้
อืม
ค่ะค่ะ
ย
อืม
ใช่ไหมคะ
เพราะมันมีความหวานๆของน้ำ
ใช
อืมน้ำ
จิ้ม
อื่
ใช
จิ้มใช่
่
ม
แล้วก็หนังเป็ดก็ยังกรอบอยู่
อืม อืม
ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นเมนูที่อาเฮียสั่งให้เรา
ใช่
ที่
ค่ะเป็นมงคล
ที่ เป็นมงคล8 อย่างเนาะ
แปดอย่างค่ะ
อันนี้คือเป็น
ต้อนรับปีใหม่ของเรา
เขา recommend เลยว่านี่เป็นเมนูเด็ดๆของทางร้านเจี่ยท้งเฮงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าอยากสั่งเพิ่มอะไรก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่มีเยอะมากเมนูเยอะมากแล้วมีของอร่อยอร่อยเยอะมากเลย
อืมมีเยอะมาก อืม อืม
มาคือบางทีก็ไม่ซ้ำกันเลยในการสั่ง
อืมถ้าอยาก private ก็เป็นห้องแบบเราแบบนี้เนาะ
แต่ประจำ ใช
ใช่
เป็น private
่
ค่ะ
เป็นครอบครัวอบอุ่นมาก
ใช่ ใช่
ใช
ใช่
นี่เราเป็นครอบครั่วใหญ่เนาะหรือว่ามาทานข้างล่างก็ได้ห้องเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่
อืมเป็นภัตตาคาร
ต้องอยู่ตรงนี้ใหญ่มาก
ที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ของอาหารจีนที่จังหวัด
คือถ้า
ใช่ค่ะใช่
เชียงใหม่
เราจะอยากจะจัดในส่วนของงานมงคล
งานเลี้ยงงาน
อ่
นะคะ
มงคล
ก็
า
อะไรได้หมด
มีด้วยนะเพราะว่าอย่างห้องต่างๆอย่างชุดที่เราใส่สวยๆอย่างเงี้ย
อืม อ
อ่
ค่ะ
ืม
าค่ะ
สามารถ
อย่าบอกนะ
อืม
อย่าบอกนะ
เออ
จัด
contact ที่พี่ออยได้เลย
จัด ได
มีสปอ้นเซอร์
ค่ะจัดได้เลยจะจัดงานสไตล์จีนก็ชุด
ใช่ค่ะคือ ค่ะ
อ
จีน
ค่
ค่ะ
ื
ค่ะ
ะ
ม
ค่ะ
แต่ลูกค้าก็จัดที่นี่เยอะนะคะเพราะ
อื
เออ
ว่าเรื่องอาหาร
ม
อ่าฮะ
ก็ไม่ขายหน้าแขก
ใช
ใช่
อ
ค่ะ
ใช่
ื
่
ม
แล้วก็ห้องจัด
หมดกังวล
อือหือ
เลี้ยงก็สะดวกสบาย
อืมมีพร้อมใช่
อืม
ค่ะใช่
ค่ะ
ขาดไม่ได้เสื้อผ้าต้องจัดเต็ม
ค่
เสื้อผ้า
ต้อง
ะ
จัดเต็ม
Alice
อาริสตูดิโ
อลิสสตูดิโอ
Studio
ค่ะอลิส
นะ
อค่
คร
คะ
สตูดิโอ
ะ
ับคือตอนนี้แบบว่า
ใช่ใช่ หมูกำลังรอพี่อยู่อย่าพูดมาก
โอเคครับทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。淘尽了世间事，混作滔滔一片潮流。是喜是愁，浪里分不清欢笑悲忧。成功失败，浪里看不出有未有。爱你恨你，问君知否？似大江一发不收，转千弯，转千滩，亦未平复，始终争斗。又有喜，又有愁，就算分不清欢笑悲忧，仍愿翻百千浪，在我心中起伏够。
เอาทุกคนตอนนี้ก็กินอิ่มหมดแล้วนะคะทุกอย่างหมดเกลี้ยงแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวพี่ก็สั่งไอ้ขนมหวานมาเป็นสาคูแคนตาลูปนะคะ
โอ้เย็นๆเลย
แล้วก็อีกเย็นเย็นสาคูป่ามีน้ำแข็งปั่นใส่ด้วย
อันนี้นะครับ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นพุทราทอด
พุทราทอด
ใช่ค่ะมันเหมือนกับเป็นสูตรหยินหยาง
อืม อืมของ
เออของหวานของร้อนของเย็นแล้วก็ของหวานอืม
หวานของเย็น กับของร้อน ของร้อน
ของร้อน
<laughs> เย็นแล้วก็ร้อนเหมือนหยินหยาง่
<laughs> ร้อน ใช ค่ะ
ตามความเชื่อของคนจีนเนาะ
ค่ะ
โหนี่สาคูเป็นพรวงพรวงเลย
ผมนึกว่าไข่ปลาแซลมอน
แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ปลาจูนเกะชิม
อืม มันหอมเนาะหอมแบบ
มา
แคนตาลูปอ่ะ
อือหือ
อืม
ของหวานร้อนพุทราจีนค่ะ พุทราจีนทอด
ค่ะ
เน้นทะลักออกมา
ไส้ทะลัก
อือ
อืมเหมือนหน้าตามันเหมือนถั่วดำเนาะแต่เป็นพุทรา
หือ อือหือ ใช่พุทรา
พุทราค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ไม่หวานมากแป้งกรอบ
อืม
เนื้อพุทรานุ่ม
หอมเนาะ
อ
หอมื
ม
หอมกลิ่นพุทราเลยอ่ะ
อร่อยไม่หวาน
อื
อืม
ม
อันนี้ก็จะปิดท้ายด้วยหมูหันเชียงใช่
หน้าตาดูคล้าย
ความกรอบก็ใช่
อืม อร่อยไหมเจ๊ อร่อยค่ะ มันจะหนึบหนึบ แล้วจะมีความหวานธรรมชาติของพุทรา
อืม อืม คือยังไงครับเอาพุทรามาบดบดบดเป็นไส้มันเนี่ย
ใช่เขา มากวนนะเหมือนไม่รู้สากวนใช่ใช่แล้วมันหอมกลิ่นพุทรามากเลย
อื ม สำหรับเทศกาลตรุษจีนปีนี้
มาเฉลิมฉลองกัน
ที่ภัตตาคารเกียรติทุ่งเฮงนะคะ
ใส่ชุดสวยๆจากปารีสสตูดิโอนะคะ
และสีผมสวยๆ จาก Cut M All Barber and Salon สาขาแม่โจ้ด้วยครับ
สำหรับตรุษจีนปีนี้
ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะร่ำรวยกันทุกคนค่ะ
ซินเจียอยู่อีชินยี่หัวชาย
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ฝาก EP ต่อไปด้วยนะคะ
รายการ Good Taste ค่ะ
by Dr.Watcharasak ครับ ใจเจียน
ใจเจีย น
昨日像那东流水，离我远去不可留。今日乱我心多烦忧。抽刀断水水更流，举杯消愁愁更愁。明朝清风似飘流。由来只有新人笑，有谁听到旧人哭？爱情两个字，好辛苦。是要问一个明白，还是要装作糊涂？知多知少难知足。看似个鸳鸯蝴蝶，不应该的年代，可是谁又能摆脱人世间的悲哀？花花世界，鸳鸯蝴蝶，在人间已是癫，何苦要上青天？不如温柔童年。